มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมากราบนมัสการปู่ธุดงค์ปลดหนี้เนาะค่ะ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ เพิ่นกะ เคยให้ เลขถืกมาตลอดเนาะค่ะ งวดวังหนึ่งหัน ปู่ก็ให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งพิษไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้ปู่สิได้แนวทางตัวใดมาว่างกับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา กะมาไปเบิงไปฟังนำกันเนาะค่ะ มาค่ะ ตามแม่น้อยพารวยมาฟัง เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะ แม่น้อยพารวย กะ สิได้มีกำลังใจไปตามหาคลิปใหม่ๆ เลขมองไหนมันเข่ามันแม่นมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ มาตามแม่น้อยพารวยไปฟังนำกันค่ะ มือนี้ปู่ธุดงค์ปลดหนี้
ดีบรรยากาศก็ดีพร้อม ว่าจะมาขอแนวทางจากปูค่ะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะปู ปูมีแนวทางบ่จ้า
โอ้ยฝันฝันอยู่นี่แหละ
อ๋อ
ฝันฝันอยู่ที่ปู
ฝันว่าฝันว่าได้พระได้เหรียญพระอย่างนี้
ปูเคยฝันแม่นอยุ่นบ่ครับปู
โอ้ยแล้วก็ฝันมันน่ะออกอยู่เลย
ครับจะเก่าฝันนี่ออกโลดบ่ครับ งวดที่ผ่านมาปูฝันบ่ครับปูได้ตัวใดครับ
ฝัน หมดฝันมาได้ หนึ่งศูนย์ห้าบ่
หนึ่งศูนย์ห้า
อืม
โอ้เขาอยู่นี่ละเนาะปูถ้าตัดเลนเนาะเจ้าค่ะ
อืม หนึ่งศูนย์ห้ากับหนึ่งศูนย์นั่นเด้เนาะ
ตันแล้ว
เลขก็หันหนึ่งศูนย์ห้าครับมัน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดมันเลยออกหนึ่งแปด
โอ้เขามันบ่ปู
ว่าลักลอยมันมาหกสิบว่า
ครับ
เลขได้งวดนี้มันได้สองแปด สองแปดสองเจ็ดก็ลักลอยมาสอง
อืม งวดที่ผ่านมาแสดงว่าเขาทั้งบนทั้งล่างดิ
เขา
เขาทั้งบนทั้งล่าง
บ่ได้ทะบ่ได้ทำคลิปปูเลยบ่ได้ไปหาปูเนาะ ช่องรัดมานี่บ่ได้ ลงคลิปปู ค่ะเอาวันนี้ขอโชคขอหมาน
เลขงวดนี้ได้สองคู่เลย สองแปดสองเจ็ด
โอ้ได้แล้วบ่ปู
อืม
เท่านี้แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้แหละ
ปาดพี่น้อง
แต่ว่ายำล่างไว้ล้น
ล่างบ่จ้า
นักออกล่าง
เน้นล่าง
อืม
บนล่างแต่ว่าเน้นล่างเนาะปูเนาะ
อืม ลักลอยมาสองงวด
ค่ะ ให้ปูเขียนให้บ่
เขียนเราอย่างนี้
บน
นี่คือกระเป๋าใหญ่
ปูนิมิตฝันว่างใดก็ปู
วันวันใดพระเหรียญพระนี่มัน
เหรียญพระ
อืม ถ้าเป็นเหรียญ
พระเป็นเหรียญ
แต่มันอยู่ในน้ำเลยหยิบขึ้นมาเหรียญพระต้น
ครับ ปูได้ตีเป็นตัวเลขสองแปดสองเจ็ดนี่บ่ครับไม่จังใด
อืมเป็นสี่สองเจ็ด
ครับ
เลขถ้ามันมันได้สองแปดมันหลักลอยมาสองมาเอาก็ซื้อสองสองแปด สองสองเจ็ดนี่ละ
ครับ
สามตัวบ่มีบอกค่ะปู
สองสองเจ็ดยังวะ
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ฟันฟันว่าได้พาฟันได้นี่พาพารักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองสองเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สามตัว สอง สอง
เลขสองแปดนี่เป็นเลขล่างเนาะ
เจ็ด
สองแปดสองเจ็ด
สองสองเจ็ดนี่คือบนล่างคือสองแปด
อืม
อืมแสดงว่าปู เด่นให้ทั้งบนทั้งล่าง
เน้นล่าง
การเลขที่เป็นลักษณะนี้คันมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ ข้างล่างท้ายคูณนะ
ครับ
ปูเพิ่นว่าเสียงเบาไหมปู
ข้างล่างท้ายคูณ เบาแห้งบ่ได้
ลบพัด
ลมพัดบ่
ค่ะนิมนต์เบาดังๆเนี่ยค่ะ เอฟ ซี พอได้ยินว่าสั่น
เออ
มันก็ตั้งหลาย
ลมพัดบ่
ร่มเย็นดีอยู่ห่มบก
บ่เลขมันได้สองแปดสองเจ็ดนี่นะ ถ้าพันบ่ได้พระ เหรียญองค์นึง กันเลขกันมันกันฟันได้เหมือนกันแต่ว่า พระอันนี้รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ซื้อสองสองเจ็ด
อืม สองสองเจ็ด
ข้างบนข้างล่างนี่สองแปด
ล่าง บนนี่สองสองเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดแม่นบ่ปู
สองแปด
แม่น
จ้าสองตัวนี่สองเจ็ดเนาะ
อืมสองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ด
หาเฮาอยากตัดก็ตัดได้สองสอง
สองเจ็ด
แต่แล้วแต่ใจห้อย
เอาสองสอง
ยังว่ามันได้เลขสองแปดยังว่า
ใจจะ
สองเจ็ด
อืม
บัดนี้ล่าง
เหมือนว่าเด่นสองอยู่แล้วปูน่ะ
อืม
เพราะว่าล่างกับสองแปดบนกับสองเจ็ด
ล่าง ล่างสองแปด
อืม
เลขสามตัวปูตีเป็นสองสองแปดหรือสองสอง
สอง
สองสอง
สองสอง
สองเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
สองสองเจ็ด
อืมหน่อยหน่อยเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยเด้อบาทไหนพี่น้องเอฟ
โอ้บอกให้แน่เนาะ
ซี
ซื้อง่าย เลข
เออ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 มดแดง
เลขมันบ่ออกไกลกันเนาะออกไกลๆกัน
มันไม่งันเลขหลักสิบมันก็ยังหนึ่งหมดสิ
ได้ยินข่าวว่านั่นปูเคยได้ให้คนถือเป็นหลักล้านก็มีแม่นบ่ปูแต่แต่หลาย ปีพุ่นคือจัง
ไม่ถือลายอยู่เนี่ย
ครับ
นี่จะไปหาใช้หนีคน
อืม ว่าสิริพรนี่ก็เคยได้ให้เล่ายังบ่ตัวเลข
วันนี้บ่ได้ให้
บ่ได้ให้ งวดใดที่เล่าถูกหลายๆปู
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วบ่ครับ
ปูปูเน้นตัวใดจ้าปู
เลขก็มี
จ้า
บ่มีตัวนั้นแล้วมันจะสองแปด
สองแปดเนาะจ้า สองแปด
สองแปดล่าง
เน้นล่างเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เน้นล่างนะคะ บนกับสี่สองเจ็ดนี่แหละเนาะปูเนาะ
มันก็เลข
เท่านี้มันมีเท่า
ขึ้นตรงแต่
ตัวนี้เด้
นี้เด้
เลขมันออก
ตัวใหญ่
พี่น้อง
ท้ายขี้ท้ายคูเด้
มันตัวน้อย
จ้า
ปูเคยได้ยินได้เฮ็ดคลิปของปูอยู่ตั้งแต่ งวดศูนย์ ศูนย์สามเจ็ดบอกให้ปู
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดนั่น
ศูนย์สามเจ็ดน่ะเข้าตรงๆ ข้างนั้น ศูนย์สามเจ็ดจนได้สายาว่าซื้อว่า
ปูศูนย์สามเจ็ด
ปูศูนย์สามเจ็ด
สามศูนย์เจ็ดบ่แม่นบ่
เมื่อสามศูนย์เจ็ดนี่แหละมันออก เลขออกนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี กัน จดเลยนะครับเด้อ
สามศูนย์เจ็ดเนาะ งวดนั่นเข่าสามโตเลย อาปูเพิ่นกับเบาๆหลายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเบาหน่อยๆเนื้อเนื้อเน้นๆพี่น้องมากกะจัดค่ะ บ่มากกะพานเด้อค่ะส่วนตัวเลขปูก็เป็นเลขนิมิตฝัน แม่นบ่จ้ะปูนิมิตฝัน
เนี่ยฟันว่าได้เรียนพระเรียน
เหรียญพระปูก็เลยว่าพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เลยเป็นที่มาของสองสองเกต ถ้าเฮามาตัดเลนก็มีสองสองกับสองเกต ส่วนสองตัวล่างเม็ดเดียวเท่านี้พี่น้องล่างสองแปดเน้นๆนะคะ กับน้ำแปดสองลวดเพราะว่ามันตัวเดียวหนึ่ง มีเท่านี้ถ้าตัดเลนสามตัวบนนี่ก็มีสองสองกับสองเกตแค่นี้เนาะปูเนาะ
อืม
จังใดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว เอาตัวเลข ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง จดไว้แคปไว้เด้อค่ะจดเอาแคปเอาค่ะมีท่อนี้มีท่อนี้ สองสองเกตแล้วก็สองสองกับสองเกตนะคะส่วนสองตัวล่างก็เน้นเน้น เน้นเน้นคือสอง แปดแปดสอง บ่เว้าหลายบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง จัดโลดจวดจาดโลดพี่น้อง
แข็งแข็ง
จวดจัดเลย ปูเพิ่นบ่เว้าหลายบ่ได้บ่ได้คุยค่ะบ่ได้คุย แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาแต่หลายๆปีห้วยก็ให้ว่าถูกเป็นหลายล้านแม่นบ่จ้าปู
ถือจวนแล้ว
ค่ะข้าข้าเจ้าก็ถูกน้ำปูนี่หลายล้านว่าสั่นหมดหนี้หมดสินกันไป ก็เลยได้ใส่ฉายาปูว่าปู่ธุดงค์ปลดหนี้นี่ล่ะพี่น้อง ปูงวดออกสามศูนย์เกตเนี่ยก็สามตัวโป่งเลยล่ะวันนี้ก็สิโป่งโป่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะสองสองเกตอาขอบพระคุณปูหลายๆกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
อืมจะเริ่มจะเริ่มนะ
ค่ะสาธุ ถ่ายคลิปแล้วค่ะ ปูอวยพรให้ เอฟ ซี ญาติโยมพ่อแน่เจ้าค่ะ
อืมอวยพรบัดเอหิมะมะคู่คนละมาเข้าของเลยมาเงินทองไหลมานาจารีปี
สาธุสาธุเนาะค่ะ